รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงอาสาหาความรู้กับมองมุมใหม่ Five Focus วันนี้เราจะมาดูการจัดการเรียนการสอนแบบ Active learning ของโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต1เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ครูคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังสอนเรื่องของ Active learning อยู่เหรอคะแล้วที่นี่เขาจัดการเรียนการสอน
ใช่ค่ะ
แบบ Active learning ยังไงอะคะค่ะ
อ๋อค่ะกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ กิจกรรม Active learning นะคะมันจะเป็นการพัฒนาเด็กของเด็กปฐมวัยเราโดยตรงนะคะ คือว่ากระบวนการจัดการเรียนการสอนเนี่ยจะเน้นไปที่ให้เด็กมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมให้มาก
อ๋อค่ะ
เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเองนะคะ แล้วก็มันก็จะไปตรงกับหลักการของหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยค่ะว่า
ค่ะ
การพัฒนาเด็กเนี่ยจะเป็นการพัฒนาเด็กแบบองค์รวมนะคะ
อืม
โดยเน้นให้เด็กเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติจริง เป็นกิจกรรมผ่านการเล่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นกิจกรรมหลากหลาย ซึ่งกิจกรรมที่จัดให้เด็กเนี่ยจะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้นะคะ
อ๋อค่ะ
กิจกรรม Active learning ตรงนี้ที่จัดก็คือใช้กระบวนการ GPAS 5 Step 5 ขั้นตอนนะคะ
ค่ะ สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับ
ค่ะ แล้วหนูเรียน Active learning แล้วเป็นไงบ้างลูก
คือแบบก็ได้เล่นได้มาเรียนรู้ครับ แล้วก็ได้มาทำกิจกรรมกับเพื่อนๆครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีครับพอดีพี่จะมาดูการจัดการเรียนการสอนแบบ Active learning ของโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร
ค่ะ
ที่นี่เขาจัดการเรียนการสอน แบบไหนคะ
ค่ะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่1เนี่ยธรรมชาติของเด็กๆเนี่ยเขาจะเรียนรู้ผ่านการเล่นผ่านการลงมือทำมากกว่าการเรียนปกติค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ
การเรียนของเด็กๆป .1 เนี่ยก็จะเน้นเกี่ยวกับการทำกิจกรรม
ค่ะ
อย่างเช่นวันนี้เดี๋ยวจะให้เด็กๆทำกิจกรรมร้อยลูกปัดค่ะเด็กๆจะได้ฝึกการใช้สมาธิในการร้อยลูกปัด
อื ม ค่ะ อืม
จะได้ฝึกจินตนาการใช้จินตนาการของตัวเองแล้วก็จะได้ฝึกการวางแผนว่าก่อนที่จะได้มาเป็นลูกปัดหนึ่งเส้นเนี่ย
ค่ะ อืม
เด็กๆเนี่ยจะต้องวางแผนว่าจะวางลูกปัดลูกไหนแบบไหนแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
อย่างเช่นวันนี้เด็กๆเนี่ยก็จะทำกิจกรรม
ค่ะ
ค่ะเป็นการทบทวนความรู้จากการที่เรียนมาค่ะ
อ๋อค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องหยกค่ะ
เหรอ แล้วหนูก็ร้อยลูกปั่นเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วก่อนนี้หนูวางแผนก่อนร้อยหรือเปล่าเหรอคะลูก
วางแผนก่อนค่ะหนู
วางแผนยังไงบ้างคะ
วางแผนค่ะ เราต้องคิดก่อนค่ะ ถ้าเกิดเรามั่นใจแล้วเราก็ต้องวาดรูปเลยค่ะ
เหรอ ค่ะแล้วร้อยออกมาแล้วเป็นยังไงไหน
ค่ะ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
เหรอ โอเค
โอ้โห นักเรียนคะมีคนมาเยี่ยมเราค่ะ โอเค
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาดูการจัดการเรียนการสอน Active learning ของโรงเรียนที่นี่นะคะ ครูคะที่นี่จัดการเรียนการสอนแบบ Active learning ยังไงบ้างคะ
ที่นี่นะคะสำหรับในรายวิชาคณิตศาสตร์ของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะเน้นการที่ให้เด็กทำกิจกรรมค่ะกิจกรรมต่างๆ
อืม
แล้วก็ที่มีความหลากหลายและเหมาะสมกับเนื้อหาค่ะอย่างเช่นเป็นเกมทางคณิตศาสตร์ค่ะแล้วก็
ค่ะ อืม
จะส่งเสริมให้เด็กได้ทำผลงานหรือชิ้นงานค่ะ
ค่ะ
เกมที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนก็เป็นเกมที่นักเรียนรู้จักกันอย่างเช่นบิงโก
อืม
โดมิโนบันไดงูค่ะ แต่คุณครูก็จะเอาหลักการของเกมต่างๆ
ค่ะ
มาประยุกต์ปรับประยุกต์กับเนื้อหาที่ใช้สอนในห้องเรียนค่ะ
อืม ค่ะ แล้วการเรียนการสอนแบบ Active learning นี่มันได้ต่อยอดหรือว่าเขามีความสุขและได้อะไรจากการเรียน Active learning อะคะ
ก่อนอื่นก็เด็กก็จะมีความกระตือรือร้นในการเรียนเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่แปลกใหม่ค่ะ
อ๋อค่ะ
อาจจะแปลกใหม่ทุกคาบเลยจะมีกิจกรรมมีเกมและสุดท้ายเด็กก็จะสร้างสรรค์ผลงานมาค่ะและสามารถนำผลงานไปต่อยอดหรือนำไปใช้
อืม
เล่นหรือนำไปศึกษาเพิ่มเติมในเวลาว่างได้
ครับชื่ออะไรครับลูก
ผมชื่อเด็กชายยชนินทร์ประทุมแฝงครับ ชื่อเล่นชื่อต้นกล้า
หรอแล้วหนูได้เรียนรู้อะไรจากการเรียน Active learning คะ
ก็คือการลงมือทำจริงๆ การทำกับเพื่อน แล้วก็ฝึกการ ความสามัคคีด้วยครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ครับ
หรอ อันนี้เรียนง่ายไหมลูกถ้าเรียนแบบ Active learning เนี่ย
ก็เรียนง่ายครับ
เรียนง่ายไหมครับ หรอ มีกระบวนการ
เวลาเรียน มันจะเข้าใจมากขึ้นกว่าเดิมครับ
เรามีกระบวนการคิดยังไงทำให้เราเรียนง่ายขึ้นคะลูก
ก็คือ ผมจะได้เล่นเกมแล้วมันมีความสนุกมีความสุขมันก็เลย มันมีความสุขในการเรียนแล้วมันก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ
ค่ะและนี่ก็คือการจัดการเรียนการสอนแบบ Active learning ที่เน้นการมีส่วนร่วมและลงมือปฏิบัติสำหรับวันนี้หมดเวลาของอาสาหาความรู้แล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ